สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้กะพี่น้องเอ้ยบ่ลังมาแต่ละแฟนทุกคนกะซื้อปลาเผามาไว้ให้แฟนกินทุกคนนี่โอ้ยแกเฮ้ยกินโค้กก่อนพี่น้องเอ้ยมันโค้กกับเป๊ปซี่ <laughs> ซื้อมา
โอ้มีแต่เป๊ปซี่
ซื้อมาเท่าไหร่วะสามสิบกว่าบาทพี่น้องสามสิบสี่สิบบาทเท่าไหร่วะพี่น้องก่อนจำบ่ได้ชีวิตหลังเลิกงานทุกคนเอ้ยชีวิตหลังเลิกงานแรงงานลาวเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยพี่น้องเอ้ยละ
เพิ่งซื้อทอดไก่มาทอดก็ไม่ได้กิน
เป็นหยังบ่มีเวลากิน
มีเวลากินเฮ็ดงานแล้วเมื่อยแล้วมันก็บ่ได้อยากข้าว
บ่ได้อยากเลยโอ้พัดลมเอาให้คอยนี่พอหอนบ่ฮ้อนแกะดูปลาเผาทุกคนตัวละหกสิบบาทพี่น้องบลังซื้อมาซื้อไว้ถ่าแฟนตัวใหญ่เลยนะเนาะอ๋อห้องว่าเฮ้ยตัวใหญ่เนี่ยเจ้าของเนาะบลังมาสิมักเว้าว่าเจ้าของเลยทุกคนเฮ้ยบ่ค่อยเว้าปานใดฮะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มเว้าแล้วได้ฮะอือเริ่มเว้าแล้วฮะบลังก็มาแล้วก็ซื้อมาสี่ห่อทุกคนแล้วก็ซื้อ
สี่ห่อกินไปเบิดห่อ
ปิ้ง <laughs> ซื้อซื้อไก่ไม้หนึ่งย่านแบบว่าอันเพื่อแฟนสิเลิกงานนะนะพี่น้องนะสี่ทุ่มกว่าสี่ทุ่มพู้นแหละแฟนบลังเลิกงานบลังซื้อมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วบัดนี้บลังซื้อเพื่อแล้วสี่ห่อแล้วก็ไก่ไม้หนึ่งกินยมยมยมมาเพื่อสิฮอดห้องอิ่มบัดไปรับเอาแฟนอีกกะว่ามาแล้วสิกินบัดนี้ท้องแน่นแล้วพี่น้องอื้อคือแบบว่าเฮาสิบ่อยากเลย
อืม
ก็คือตอนแรกโว้มานี่ก็สิกินเต็มที่อีกว่ะเห็นบ่พอเป็นแบบนี้มันรู้สึกอิ่มเป็นหยังบลังกินอันเป๊ปซี่เข้าไปในบ่ไปจักมาทุกคนนะมากินข้าวน้ำบาลังทุกคนชีวิตหลังเลิกงานผักกับบาลังเอาหลายหลายอันนี้เด้เอามาผักพวกผักหอมผักกาดขาวโอ้ยผมนี่ก็ได้ผมยาวสิไปตัดพอจะชิเที่ยวสิปึ๊ดปึ๊ดอยู่ผมนี่ก็ยาวเลยอืมอืมกินผักนี่แซ่บอ่ะฮะ
จงไว้มัก จงไว้มัก
บ่บ่ต้องยังบ่มีเวลาไปตัดแกะเอาเนี่ยแกะเอาอืมกินได้ส่วนแซ่บที่สุดก็คือบอนท้องมันแหละปลาเนี่ยบอนหน้าท้องหนังท้องมันแซ่บมันแซ่บเลย
มันคือตีเปลือกมันแหปลา
โอ้ยกระติดแล้วเหรอถ้าจะไปหุ่มเนาะกูก็บ่ฮู้กันอืมอืม เอาข้าวเหนียวจ้ำซีฟู้ดเข้าไป อืม ครับ นะใช้งานไทยเลยเอาอิ่มๆกินหลายๆอืม เนี่ยมาพี่น้องเอาจนพี่น้องอยาก อืม
กินบ่เป็นตาแซ่บ
อืม แซ่บ
เคยบ่ได้
อืม
บ่แซ่บก็เฮ็ดแซ่บ
ไม่แซ่บก็แซ่บ <laughs> ตัวกินเนาะ
เออตัวกิน มันมีบางเฮ็ดกับข้าวเขาเฮ็ดกินเขาบ่มักซื้อ
หืม
มันมีบางเฮ็ดกับข้าวเขามักเฮ็ดกินเขาบ่มักซื้อ
จอ อันนี้เห็นได้ห้องมันน้อยพี่น้อง
มันอับ
ห้องมันอับมันน้อยแล้วที่เวลาให้กับข้าวปุ๊บแล้วกินมันฟุ้งมันห้องเลยมันบ่มีระเบียง
เสื้อผ้ามันเหม็น เสื้อผ้ามันเหม็น
อืม มันบ่มีระเบียง
เราเขาอยู่ห้องเก่าค่อยๆตื่นตอนเช้ามาเขาก็ไปซื้อแล้วเขาก็มาเฮ็ด
แสดง อืม จะได้เขาก็จะเป็นเออมันบ่มีห้องนะทุกคนนะ ห้องมันกับห้องแคบห้องอับแต่สิบ่ระเบียงบ่มี อืม
มาเฮ็ดแล้วเขาก็แบ่งกันกินว่าเฮ็ดงาน
อืม
เขาบ่ได้ค่อยซื้อแต่ก่อน
ซื้อสามสิบสี่สิบบาทก็มาเฮ็ดกินก็ได้หลายคะได้หลายเติบแม่นบ่ อดเอา อยู่ได้จักเดือนสองเดือนสามเดือนซะก่อน มีเงินมีทองก่อนจึงย้ายมา อดเอาซะก่อนอยู่นำข่อยนะ อยู่นำคนจนเนาะพี่น้องเอ้ย นั่นนี่แหละอยู่นำคนจน ก็กินตามมีกำตามเกิดจังซี่ทุกคนนะ กินหรูอยู่แพงแซงกันแฮงเจ้าของมันก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยคือบ่หลังก็ทุกข์ยากปากหมองลำบากตั้งแต่ยังน้อยเด้ทุกคนคือแบบว่า อดเอาอิหยังที่ว่าบ่จำเป็นเราก็บ่ต้องอันนี้ทุกคน แนวใดประหยัดได้เราก็ประหยัดช่วยกันจังซี่พี่น้องเอ้ย ชีวิตคนลาวมาเฮ็ดงานในประเทศไทยก็สไตล์นี้พี่น้องเอ้ย ชีวิตครอบครัวเนาะ โจทย์นำข้อยได้บ่ซะเอ้าตอบเบิ่งดู ตอบเบิ่งดูจะคือเงียบ สุดท้ายอดบ่ได้เด้อพี่น้องนะอืมบอกให้อดอดบ่ได้
โอ้ยอดบ่ได้
อดเอานี่แหละ
อดได้เป็นหยังสิอดบ่ได้
เออ เออเดือนเดือนสองเดือนจะไปอยู่ห้องไหม คันอยากได้ห้องที่แบบว่าเฮ็ดกับข้าวได้
ข้อยก็บ่แม่นคนหั่งคนมี
ถ้าถ้ามีเงินมีทองซะก่อนเพราะว่าเดือนนี้เราก็เดือนหน้าเดือนฮื้อเราก็เก็บไว้ซะก่อน ได้เงินหลายๆเราจึงย้ายไปอยู่บ่อนใหม่ จะไปไสก็ได้ถ้าเรามีเงิน คือบ่หลังอยู่บ่ได้ ห้องแคบที่แบบว่า นอนติดกันบ่หลังก็ยังอยู่ได้ บ่ได้หาหยังยากดอก เพราะว่าเพราะว่าอยู่กันแค่นี้จั่งซี้บ่ได้อยู่กันหลายคน ก็แค่แบบว่าเลิกงานมากินข้าวอาบน้ำนอนซื่อบ่ได้แบบว่ากินรุมซุมแซวจั่งซี้หลายคนจั่งซี้บ่ได้แม่นแนวนั้น ห้องบ่หลังมันห้องแคบอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ยากหน่อยหนึ่ง
มันจะซุ่มของไอ้ต้น
อืม ไปก็มีแต่ไปเล่นห้องบ่ต้นและห้องบ่ต้นใหญ่
มันหยุดก็ไป
อืม ห้องบ่หลังนี่มันน้อย <laughs> หมู่มาคนสองคนก็เต็มแล้วพี่น้องเอ้ย อืม สิแต่ผมผมยาวๆเลยยังบ่ได้ไปตัดจักเทื่อบ่มีเวลาไปหรือว่ายังบ่มีเวลาสิไปตัดนะ <laughs> มีอยู่หั้นยังบ่ได้ไปตัด อืม
โอ้ยบ่มีเวลา
อืม
เลิกงานห้าโมงก็ไปแล้ว
อืม มันยังบ่อยากตัดบอกง่ายๆซะ
อืม
ยังบ่อยากตัด
เขาให้จะยิบเอาเองบ่ผัก
หืม
เขาให้จะยิบเอาเองบ่ผัก
แม่น
บอก
เขาให้ข้อยหยิบเอาเองข้อยก็หยิบเอาหยิบเอาเลยผัก
อืม
หลายบ่หมู่เอาละเอียดอยู่ข้อยเอาบ่หลายอยู่ <laughs> เอาบ่คือหมู่เขาจะแหนม อืม
คนบ่รู้
อืม คนบ่คือหมู่
มันซื้อกับหลายบาทผัก
มันนะโย่ผักน่ะมันมีบ่ได้หลายเด้ข้อยหยิบเอาหยิบเอาจนบาง <laughs> ผักผักหลานปลาเผานะ <laughs> ก็คิดใส่ว่าเรากินผักหลายนะพี่น้องนะ กินบ่หมดเราก็ใส่ตู้เย็นไว้
ไปกินบ่มาเถอะ
ไปกินมื้อใหม่ เอาถุงมา ไว้กินกับแนวอื่น
ป่าหกสิบบาทบ่ป่า
อืม เขาว่าในตลาดนะตัวละหกสิบบาทตัวละหกสิบบาทฝรั่งก็ซื้อมาตัว ตัวละหกสิบบาทพอซื้ออยู่แล้วเนาะ
ไปกินเลย
มันบ่ได้แพง มันหยำพอดีไข่บะลำเนี่ย
อืมนี่ทำคน
ดูดมืออีกอืมเอ้า ยำ
เอาไป
นี่มันแซ่บมั้ย ท้องมันหนังท้องมันแซ่บหนังท้องปลานิล
ย้อยใส่ห้อง
ฮะ
ย้อยมันจะก็นอนทัว
อ๋อ
อ่ะจะนอนอยู่นี่อยู่แล้วจะก็ทัว คนนอนเทิงแล้วเขาไปนอนอยู่นี่นะ
อืม แล้วไปจัง
เจ๊จะเห็นย้อยเขาแล้วแต่เจ้านะ
หาผ่ามา ผ่ามาเฮ็ดเอา ปลานิลตัวเดียวอิ่มขาดหนึ่งทุกคนนะ โอ้คันบ่ลังบ่ได้กินนั่น ไก่ใหม่หนึ่งข้าวเหนียวห่อหนึ่งนี่ต้องใช้หิวแหละ หิวแห้งอีกแหละอยากอีกแหละอืม นี่ใครจะกินข้าวห้องท้องไปแน่ เคยแบบว่าคืออยากแน่บ่คืออยากแน่เพราะมันดึกแล้วพี่น้องฝรั่งก็บ่ค่อยอยากกินข้าวตอนดึกปานใดนะ
ย่านอ้วน
หึ
ย่านอ้วน
บ่แม่นบ่ย้านอ้วนดอกมันบ่ฮู้เมื่อคันฮู้เมื่อมันก็สิหิวข้าวอยู่หั้นแหละบ่ฮู้เมื่อซื่อ อืม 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 ครับ อืม อืม
มันก็กินข้าวสบายสอง
ไป
ค่อย
จ้า
กินข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงน้ำเดียวกัน
ไปชมกัน
บ่ายสอง
อืม ข้าวเช้าเนี่ย
ข้าวเช้านะบ่ายสอง
จะไปตอนเช้าบ่ได้กินครับกินข้าวนอกขนมเอา
ไม่กินขนมอ่ะ
อืม งานยุ่งปะ
เหตุงานผู้เดียวมันยาก
งานหลายโพด
มันต้องสอนงานเขาก่อน
อืม
คันมาครบกันสามสี่คนก็มันคงไปได้ยาก
อืมอืม เจ้าก็เลยเมื่อยบ่ ตัว เจ้าเมื่อย แบบเลิกงานแล้วมาเห็นหน้าข่อยเจ้ามีแฮงบ่
มันแห้งเหรอ
อืมโอ้ย เว้าตัว เอฟ ซี แล้วเว้าตัวพี่น้องข่อยได้ห่าเจ้าเว้าอีหลีบ่เขาชี้หน้าเจ้าเด้อเว้าอีหลีบ่
บ่อีหลีบ่อีหลี
บ่ดังรอเลยภาษา บ่ดังรอเลยผู้สาวเห็นนั่นผู้สาวเห็นหน้าจนบ่เซาหัวเมื่อย
เศร้าเมื่อยแล้ว
เจ้าบ่แม่นว่าเว้าแล้วให้ข้อยคิดไปเองนะ อืม แม่นบ่
ว่าอีหลีนะฮะ
โอ้ยดีก็ดีตัว เว้าแล้วให้หมู่คิดไปเองว่าเฮารอจังซี่นี่บ่เฮารอผู้สาวมักอันนี้มันจะไปเว้าอย่างนั้นเว้าให้ข้อยคิดไปเองว่าบ่ข้อย ผู้สาวเห็นข้อยก็ยิ้มให้ข้อยหน่อยหนึ่งข้อยสิว่าเขามักข้อยเอาอีกแล้วบัดนี้หลงตัวเองอีกแล้วข้อยนะอืม
บ่แม่นสิมักคนไปเรื่อยๆ
ไผ
คนซื่อก็ยิ้มใส่ก็สิว่าเขามักว่าซะ
โย่แนวมาเด้อ
โอ้ยข่อยซะ
ท่านเขาสิฮ้องว่าคนลงเจ้าของบ่
ถ้าข่อยไปมักคนแบบนั้นฮะเยอะแยะ
อืม อืม
ขอยิ้มสุดเลยมึงสิบ้าอย่างทางยิ้มใส่
<laughs> มือเป็นคนของให้เฮาเอาแกเพิ่นเอาเงินนำบ่
บ่
บ่ได้เอาเนาะอืมก็คือแบบว่าเฒ่าแก่ว่าหลังนี่เพิ่นใจดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นขนให้ฟรีพี่น้องเพิ่นบ่ได้เอาเงินนำนะเพิ่นมาซอยลูกน้องนะครับมื้อนั้นก็ได้บ่หลังโทรหาปุ๊บกิ่งเดียวเพิ่นก็มาเฒ่าแก่คนไทยคือแบบว่าเพิ่นใจดีเฒ่าแก่ของบ่หลังที่ว่าสนิทกับบ่หลังเลยแหละเฒ่าแก่เอฟพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดจ้า
อืม ถ้าเฒ่าแก่เอฟมาเบิ่งคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อเฒ่าแก่ <laughs> เฒ่าแก่นะฮะ
แล้ว แล้วก็ติดตามด้วยบ่
อืมแล้วก็ลูกพี่บ่ลังลูกพี่แขนเดียวน่ะลูกพี่ลูกพี่แขนแขนหนึ่งนะเพิ่นมีแขนหนึ่งนะแขนหนึ่งเพิ่นขาดนะลูกพี่น่ะเพิ่นก็มื้อนี้เพิ่นแซวบ่ลังเด้เอ่อไอ้หลังวันนี้ไอ้เห็นดูในคลิปว่าจะพาแฟนไปกิน เค เอฟ ซี เหรอวะเออเพิ่นไปเบิ่งคลิปบ่ลังเด้มื้อนั้นว่าอันบ่ลังบ่เคยแบบว่าพาแฟนไปกิน เค เอฟ ซี จักเทื่อตั้งแต่มื้อนั้นมายังบ่ได้พาแฟนไปกิน เค เอฟ ซี จักเทื่อ บ่กล้าไปอืม
บ่กล้าไปแน่ใด
คันสมมุติว่าไปข้อยก็สิไปซื้อมากินอยู่ห้องอืม
อืม
ไปแล้วเฮ็ดแนวข้อยสั่งบ่เป็นน่ะ
สร้างว่าเผ็ด
อื้อแล้วกินบัดนี้เอาเพิ่นให้น้ำจิ้มมันอันนี้มันสิจักสิจิ้มหรือบ่ข้อยอยากกินเลยข้อยอืมเราบ่เคยกินเนาะ
เนาะบ่เคยกินเนาะ
เคยกินข้าวเหนียวแต่ยังน้อยจนใหญ่กินแต่ข้าวเหนียว
ต้องกระถามเอา
อืมอายเขาเด้อ
อายบ้าบ่คำเฮารู้จักเฮาบ่เป็นเราก็ต้องถามเนาะ
โอ้
ไผสิเป็นมาแต่เกิด
อายได
บ้าข้อยบ่ได้อายหรอกค่ะ
ไผสิไปกล้า
ข้อยถามไหม
อืมบ่กล้าดอกบ่กล้าถามนะ
ข้อยเคยพาลูกข้อยไปกินเทื่อนึง
อืม
อยู่ห้างเดอะมอลล์
อืม
ไปเขาก็เบิ่งเมนูเนาะเขาก็สั่งเขาไปจับบัตรคิวมาไปสั่ง
อืม อืม
ข้อยไปกดน้ำบ่เป็นบัด
อืม
กดน้ำแบบนี้ข้อยบ่เป็น
อืมกดน้ำแบบไหนวะล่ะ
อืม
กดน้ำแบบน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่น่ะบ่
อืมมันสิมีเป็นซองใบสองอัน
อ่ากดแล้วไปเอ่อแต่ปกติต้องเอาแก้วยัดเข้าไปแล้วมันสิโจกออกมาแม่นบ่แล้วออกมาแล้วมันเซาแม่นบ่คือเซเว่นน่ะ
อืมบ่มันต้องกดคือโทรศัพท์
แบบใดหะ อืมกดตูดอะไรจั่งซี้บ่
อืม
อ๋อ
ห้างเดอะมอลล์ชั้นหนึ่งเลย
อืมฮึบ่เคยไป
ไปปีก่อน อืมอืมปีก่อนปีลูกเขามาอยู่นะ ซื้อเท่าไหร่วะสามร้อยกว่าบาทเนี่ยกินบ่เบิดสองแม่ลูก
อืม มันหลาย
มันหลาย
อืม
ลูกก็ไม่ได้มากดอก
หอมหอมได้บ่หอมหอมอ๋ออันห่อกลับบ้าน
ได้
ได้เนาะของกิโมห่อห่อกลับบ้านนะคะ
คนหลาย เขาก็เคยไปเที่ยวเดียวนั่นแหละ
อืม
แล้วก็ไปห้างบ่ค่อยซื้อหยังเท่าไหร่ ไปซื้อ
บ่เคยซื้อกินจักเทื่อ เค เอฟ ซี น่ะ ข้อยก็ไปตั้งแต่สามสี่ปีที่แล้วแล้วก็เดี๋ยวนี้ยังบ่ได้เคยไปเลยพี่น้องแท้จริงอะเดอะมอลล์กับว่าห้างน่ะใกล้ๆแถวบ่หลังเฮ็ดงานนี่ใกล้กันเลยนั่งรถแค่สิบบาทพี่น้องไปฮอดนะ ก็ยังบ่ได้มีเวลาไปเดะบางเทื่อก็แบบว่าเรายังบ่ได้อยากไปนะพี่น้องนะเคยไปแล้ว สามสี่ เทื่อแล้ว แต่ว่า สองสามปีที่ผ่านมาพู้นแหละแล้วเดี๋ยวนี้บ่ได้ไปเลยเดี๋ยว ว่าสิไปถ่ายคลิปถ่ายหยังไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ในห้าง
ไปบายอย่างละพันสองพัน
ฮะ
ไปบายนั่นน้อยๆกับพันสองพัน
ไปหยัง
เครื่อง สิ่งของนี่นั่นนะ เสื้อผ้าตัวละพันกว่าบาท
ไปย่างลิ้นซื่อๆใด
เจ็ดแปดร้อย
ไปย่างตักแหนขึ้นไปได้เรือนฮอดชั้นห้าพู้นแล้วก็จึงลงมา
ก็แม่นสมมุติจะซื้อหั่นนะ
อือ อือ ไปในห้างนะเขาบ่ได้
ค่อยไปหลายเทื่อแต่ค่อยบ่ค่อยซื้อหยังค่อยไปย่างซื่อ
ไปในห้างนั่นกินข้าวนั่นกินข้าวนะเขาบ่ได้ให้สั่งแบบว่ารุ่นแบบว่าอันนี้ได้ไปในห้างนะเขาบ่ได้ให้จ่ายเงินสดแต่เขาให้จ่ายเป็นอ่า คีย์การ์ดพุ่นใด มันจะเป็นแบบบัตรเครดิตนะพี่น้อง
ๆโอเค
ไปซื้ออันนั้นมาพู้ หลังไปตอนนั้นงงมึนตึ๊บเลยใช้เงินเงินสดนี่ใช้บ่ได้เขาต้องว่าให้ไปซื้อคูปองหรือซื้ออิหยังนี่ล่ะบางก็บ่รู้ จำบ่ได้ ไปกับบ่ต้นตอนนั้น อือโตเป็นแนวนี้ ในในแบบว่าอยู่ห้างบ้านเพิ่น ข้อยก็ย่างขึ้นฮอดชั้นเทิงพู้นแหล้วกับบ่ต้นย่างฮอดเทิงย่างลงลุ่มขึ้นบันไดเลื่อน
ค่อยลงบ่เป็นบันไดเด้อ
โอ้ สุดยอด
ตอนตะกี้
อาจจะกระโดดลงเด้เออ เจ้าเจ้าลงบ่เป็นจะกระโดดลงตั่ว
<laughs> ตอนตะกี้เนาะค่อยไป
อืม
หมู่พาขึ้นขึ้นมาห้างเดอะมอลล์เนี่ยครั้งแรกในชีวิตไปขึ้น
อืม
ขึ้นฮอดชั้นเนี่ยมันมีชั้นหกชั้นเจ็ดชั้นแปดอ่ะ
อืม
ไปฮอดชั้นสุดเลย เข้าพันลงแซวๆเข้าพันลงบ่เป็นนะ
อืมย้าน
อืมพยานแฮง
มันสูง
มันสูงเนาะแน่ลงมาบัดซ้ำอยู่
แนมลงมาแบบว่ามัน
อืม
มันคืออยู่เหวนี่
ยายไปน้ำเดียวเราลงฮอดแล้วเอ้าเราว่ามันคือบ่ลงมาข้อยบ่กล้าลงพยานนะ
อืม อืมจับบันไดเลื่อนกับแนมสองลงไปก็ตาย้านคือหยัง
อืมมันเช่น
อืม มันเป็นตาย้านเนาะ
แต่อายุก็สิบสี่สิบห้า
อืมก็ยังน้อยพู้น
อืม
ตอนนี้เจ้าอายุเท่าไหร่
สามสิบสอง
ก็ หลายปีเติบ สิบกว่าปีฮอดบ่
สิบกว่า
อือฮึ แต่ยังน้อยเนาะ
ไปห้างเดอะมอลล์และครั้งแรกในชีวิต
จะบ่นี่
อืม
เจ้าก็เฮ็ดงานแถวนี้นี่
ก็เฮ็ดงานแถวนี้แหละครับ
แต่ยังน้อยนะอืม แต่เก่าเนี่ยแถวนี้เจริญยัง ยังมีป่ามีดงอยู่บ่
มีแต่ป่า
บ่อะไรก็ได้
นะ
ตัวไปเลย
ตัวนะ
ใช้ป่า
มันก็บ่เจริญ
ป่ามีบ่หลายป่า
ตลาดยะโมยมันละกวางคือหยังแต่เก่า
อืม บัดเดี๋ยวนี้แล้ว
เดี๋ยวนี้จังหยัง น้อยเบิดละ ใต้ทางด่วนมันแต่ป่ามันกฐิน
ทางด่วนมียังอ่ะ
ฮะ
ทางด่วน
มีแล้ว
มีแล้ว หาแต่ว่าใต้ทาง
แต่เป็นป่ามะกฐิน
ใต้ทางด่วนนี่คือสิบอกว่ามีแต่ป่ามากฐิน
เป็นป่ามันจะป่า
ยาวไปฮอดพู้นเป็นป่าเบิด แล้วก็เป็นทางรถอยู่บ่
บ่มีทั้งหมด
แถวนี้มีป่าบ่แถวนี้
แต่มีแบบพวกพวกกระทอกกระท่อมนอนแบบพวกอะไร
อืมแถวนี้มีป่าบ่แถวนี้
แต่นี่บ่เป็นหมู่บ้านนะ
เป็นหมู่บ้านคือเก่านี่บ่
หมู่บ้านคือเก่า
ตึกนี่ก็คือคือยังมีอยู่แม่นบ่
มีเลยเนาะ
อ๋อ
บ้าบ่เจ้าก็ได้
อืมๆตั้งแต่อาจจะสมมุติว่าตึกตึกนี้อยู่มาสามสิบกว่าปีแล้วตึกที่เราอยู่นี่ อืม
มีตึก แต่สวนมันคือจะไปนั่งมันสิแปลนมันบ่ได้รกคือเดี๋ยวนี้
อ้าวแฟนว่าได
เอาต้นไม้มันบ่หลาย
อันนี้นี่มันรกหยัง
มันรกต้นไม้แต่เก่าต้นไม้มันบ่ได้สูงปานนี้
อ้าวเพิ่น เพิ่นปลูกธรรมชาติเพิ่นปลูกธรรมชาติเพิ่นก่อหิน ก่อให้แบบว่าคนไปชมวิวจั่งซี้
แต่ก่อนเขาเฮ็ดงานเมื่อยเขาก็ไปนั่งตลอด
อืมมีบ่โต๊ะหินอ่อนน่ะ
นี่
อันนั้นโต๊ะหินอ่อนบ่แม่นอันตะกี้เพิ่นว่าน่ะโต๊ะหินอ่อนแต่เขานั่ง
อืม
หึ
แบบพวกของเล่นเล็กน้อยค่ะ
เออสมัยตะกี้เลยน่ะ
คอยมานั่งไปนั่งมาออดแอดออดแอดอยู่นั่งกลางคืนประมาณแปดโมงแหละ
เออ
มันติ่งออดแอดออดแอดอยู่ของอีหยัง
เออของของเล่นเด็กน้อยน่ะคือแบบว่าอัน ตะกี้เลยแม่นบ่เขายังบ่ได้เปลี่ยนแม่นบ่
อืมบางเก่าเลย
แบบเก่าเลย
อืม
สมัยตะกี้เลย
อืม
อยู่มาสามสิบกว่าปีแล้ว
แบบเก่า แบบเก่า
ว้า บ่หลังเพิ่งรู้เด้อนี่ เพราะบ่หลังเพิ่งเคยมา มาเพิ่งสองสามปีเอง
อายุ หลายปีนะ สองปีสามปี
เจ้ายังอยู่แต่ยังน้อยพู้นเลย
อืมน้อย
อืม จะมากรุงเทพตอนแรกอะจักปีตอนนั้นอายุจักปี
ไม่ชอบ อะไรฮะ
อืม
สิบหก
ตอนนั้นอายุสิบหกปีอืม แล้วแบบไปไปมามาไปไปมาอย่างนี้บ่
อืมมาได้ปีหนึ่ง
อืม
สองปีแล้วก็เมื่อ
อืม
เมื่อแล้วก็มา
มาแล้วก็มาอีก สมัยตะกี้นี่ขายแรงวันละเท่าไหร่
เท่าไหร่วะ ค่อยร้อยร้อยแปดสิบบ่ก็ได้
ร้อยแปดสิบมื้อหนึ่ง อืม ก็บ่ได้แพงเนาะ
จะคิดเบิ่งหอยแครงโลละสี่สิบบาทยังบ่มีปัญญาซื้อกิน
ฮะ
หอยแครงโลละสี่สิบบาทยังบ่มีปัญญาซื้อกินจ้ะ
โลละสี่สิบบาทหอยแครงน่ะบ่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 ซื้อบ่กล้าซื้อกิน
อืม อืมมันแพงเออ
มันแพง อ่า
มักทุเรียนโลละแปดสิบเก้าสิบแต่ก็
โลละแปดสิบเก้าสิบบ่กล้าซื้อกินว่าแพง
อืม ว่าแพง
อืม ถ้าไปซื้อเพียงกินน่ะแต่ละมื้อ
ปลากระป๋องไข่
ปลากระป๋องกับไข่ข้าวเหนียวหนึ่ง
อืมข้าวเจ้าสวย
ข้าวเจ้า อื
หุง
มปลากระป๋องตะกี้มันเท่าไหร่ปลากระป๋องไข่ตะกี้แพงบ่
สิบกว่าบาทนี่แหละ
สิบกว่าบาทนะ
กล่องหนึ่ง
อืม เว้าความทุกข์ยากตะกี้เนาะเจ้าเนาะ มาม่าไปจั่งซี้บ่
เอ้า ข้อยก็ไปบ้านอยู่เขาก็ไปซื้อ
อืม
อยู่บิ๊กซีแจ้งวัฒนะ
ปลากระป๋อง ปลากระปลากระป๋องมาม่าไข่ไปจั่งซี้บ่
ไปบิ๊กซีแจ้งวัฒนะเขาแหละ
อืม
ไปกับหมู่เฮ็ดงานนำกัน
อืม ซื้อของเนาะ
โอ้แต่เก่าเขาเฮ็ดงานอยู่ในหมู่บ้านนี่แหละแต่ว่าหากเขาบ่เคยย่างไปเทื่อแถว
เออ
แถวข้างนอกบ่เคยย่างไปเทื่อเลิกงานมีแต่เข้าบ้าน
อืม เช่าตึกอยู่บ่
หึ
เช่าตึกอยู่บ่
เฮ็ดงานก่อสร้าง
เป็นงานก่อสร้าง
อยู่ในพักในแคมป์
อยู่ในแคมป์แคมป์ก่อสร้างแคมป์คนงานก่อสร้างน่ะบ่
อืมอืมอืม
อืม นอนอยู่ในแคมป์แหล้วเนาะ
นอนในแคมป์
เฮ็ดเพียงมัดเหล็กเจ้า
เล็กทาสี
พักพนะ แผนกมัดเหล็กทาสีไปจั่งซี้บ่
อืมหิ้วปูนให้เขา
ขนเหล็ก เออฮะ
หิ้วปูน
หิ้วปูนยกปูนไปให้เขาให้เขาน่ะโบก
อืมอืม อืม
อ๋อ เออ
คุณมากเลยอยู่ชั้นสี่ชั้นห้าเอาละ
อันนั้นหิ้วแต่ลุ่มหั้นใดย่างขึ้นไปย่างขึ้นมา
บ่
ฮะ
ชั้นชั้นสองชั้นสามก็ได้หิ้ว
อืมคันชั้นสี่ชั้นห้านี่คือแบบว่าใช้
เขาใช้ลิฟต์
ฮะ
เขาใช้ลิฟต์
ใช้เรียกว่าได ดึงขึ้นนี่บ่เชือกดึงนี่บ่
รถเครนเออมันรถเครนเนี่ยแต่มันหักมันใช้เครื่องจักรครับ
อืม
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วมั้ง
จักแหล้วบ่รู้เนาะ
เขาอยากใส่บ่เห็น
บ่เคยเฮ็ดงานก่อสร้างเนาะ อืมเจ้าน่ะผ่านความทุกข์ความยากมาแต่กี้หลายเนาะเจ้าเนาะ
พูนค่อยไปเฮ็ดงานอยู่ซอย
เออ
สิบหกสิบเข้าไปข้างในหมู่บ้านเจ้าหกเจ้าหก
เออ เออ
แต่ข้างง่ายอย่างเขาเข้าไปเฮ็ดเป็นน่ะ
เออ เจ้าน่ะความความทุกข์ความยากนี่ถือว่าเจ้าผ่านมาหมดแล้ว
ทาสีบ้านเขา อืม
โอ้โฮ
ผ่านมาแล้ว
บ่ได้ธรรมดานะเจ้า
แถวนี้ซอยนี้เขาฮู้หมดแล้ว
อืม
มาตัวคนนี้
ไปก็บ่ได้หลง
บอกจะไปลงเนี่ย
อือฮึ โอ้ย้านว่าหลง เออ ย้านว่าจะหลงเนาะ
บ้านเฒ่าแก่เก่าในซอยเจ็ดนี่เด้
อืม
บ้านเราซอยตันเลยจ้ะ ซอยเจ็ดนะ
อือ พี่น้องชีวิตการกินข้าวพี่น้องยามเลิกงานแรงงานลาวเฮ็ดงานอยู่ในไทยพี่น้อง บ่หลังก็เว้า ลิ้นพันนะนึงเว้านะ
มันบ่อยากพอ
เว้าลิ้นพันนะนึง
มันบ่อยากพอ
พอเพียงพอกินโค้กนะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้บ่าวหลั่งด้วยเด้อฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวหลั่งกับสาวต่อยนี่พี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้แรงงานลาวมาเฮ็ดงานอยู่ในประเทศไทยพี่น้องเอ้ย กินข้าวชีวิตหลังเลิกงานพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้จบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้สองคนเฮาในพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับน้องต่อย